ขณะที่กองกำลังสุรศักดิ์มนตรีค่ะได้มอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาและจักรยานนะคะสานฝันปั่นสุขให้กับนักน้องนักเรียนที่อยู่ตามแนวชายแดน พลตรีณรงค์ สวนแก้วผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สามผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นประธานมอบจักรยานตามโครงการ Army Bike สานฝันปั่นสุขพร้อมกับมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองตะไก้ตำบลโป่งเปื่อยอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่เล็งเห็นถึงความลำบากในการเดินทางของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกลจึงได้ให้หน่วยทหารที่มีความเชี่ยวชาญด้านงานช่างทำการซ่อมแซมจักรยานที่รับบริจาคให้มีสภาพดีพร้อม แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะมอบให้กับเด็กนักเรียนที่มีความจำเป็นนำไปใช้ในการเดินทางไปโรงเรียนนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัดบึงกาฬค่ะมอบถุงยางชีพเพื่อการศึกษาซึ่งมีทั้งชุดนักเรียนรองเท้าอุปกรณ์การเรียนสมุดหนังสือเสื้อผ้าให้กับเด็กๆได้เลือกชุดที่ตัวเองชอบรองเท้าที่ใส่ได้พอดีโดยมีคณะแม่บ้านทหารบกสาขากองพลทหารราบที่สามครูตชดกำนันผู้ใหญ่บ้านและพี่ๆทหารคอยให้คำแนะนำและก็ช่วยเหลือในการเลือกเสื้อผ้ารองเท้าและอุปกรณ์การเรียนต่างๆ พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์การกีฬาอุปกรณ์สำนักงานให้กับคณะครูแล้วก็ร่วมกิจกรรมนันทนาการที่สอดแทรกการปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมกับเยี่ยมชมโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันในโครงการพระราชดำริที่โรงเรียนให้ความสำคัญกับการส่งเสริมภาคการเกษตรกับเด็กๆเพราะว่าเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตแล้วก็สามารถนำไปใช้ที่บ้านช่วยลดภาระของครอบครัวเป็นภาพที่น่ารักทีเดียวนะคะ